กราบเรียนท่านประธานที่เคารพนะคะ ท่านอยากจะชมนะคะชม ผู้ทำการวิจัยรายงานฉบับนี้นะ ก็ ทำได้ครอบคลุมนะคะ ทั้งหมดเลยนะ ท่านมีข้อสังเกตนะคะท่านมีข้อสังเกตที่อยากจะเพิ่มเติมหน่อยหนึ่งนะท่านอยากจะเรียนว่าธุรกิจไอ้เครื่องสำอางเนี่ยเป็นธุรกิจที่กำไรมากที่สุดในช่วงโควิดเนี่ยนะ ปรากฏว่าไอ้สินค้าที่มันไม่ตกเนี่ยก็คือเครื่องสำอางเพื่อลูกสาวท่านเนี่ยอยู่ L'Oreal Paris นะท่านเห็นมันเอามาเป็นกล่องๆเนาะมาให้นะเป็นลังๆเลยล่ะแสดงให้เห็นว่าธุรกิจเนี้ยเป็นธุรกิจที่ทำกำไรได้เยอะเพราะขายแบรนด์ค่ะขายแบรนด์นะขายความ อะไรล่ะ เป็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้เขาขายแบรนด์นะแล้วเราก็จะเห็นว่าในเนี้ยนะเราสิ่งหนึ่งที่เราไม่ได้พูดถึงนะก็คือคนไทยเนี่ย เป็นลักษณะสังคมอ่อนเพราะฉะนั้นสังคมไทยเนี่ยจึงไปชื่นชมสังคมอื่นมากกว่าสังคมตัวเองนะอันนี้เป็นทัศนคตินะที่เราอาจจะต้องเปลี่ยนท่านเห็นตัวอย่างของกาแฟไหม นะสมัยก่อนกาแฟไทยเนี่ยเราต้องกินกาแฟรถเข็น นะแต่ตอนนี้ท่านคิดว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มีร้านกาแฟมากที่สุดในโลกนะและเป็นร้านกาแฟที่สวยและก็เป็นกาแฟที่มีคุณภาพทัดเทียมกับกาแฟของอิตาลี ซะด้วยซ้ำนะเขาใช้เวลาไม่นานอันนี้ประเด็นหนึ่งนะที่ท่านอยากจะเพิ่มเติมนะก็คือความตั้งใจว่าเราจะพลิกธุรกิจนี้ขึ้นมาเป็นธุรกิจที่จะสร้างรายได้ให้กับการแข่งขันหรือเปล่า นะเราเนี่ยโชคดีที่มีสมุนไพรที่ มีพืชที่สามารถที่จะเอาไปใช้เครื่องสำอางต่างๆเหล่านี้นะคะท่านดูเนี่ยดูประเทศอินเดียเนี่ยเห็นไหมผู้หญิงเขาเนี่ยเป็นนางงามจักรวาลเป็นนางงามโลกทั้งนั้นเลยแต่เขาใช้เครื่องสำอางของประเทศเขา นะเขาใช้เครื่องสำอางของประเทศเขาในประเทศไทยเนี่ยเครื่องสำอางที่ขายดีที่สุดนะ ก็คือ ไอ้เจ้าของไอ้เจ้า ไอ้ L'Oreal เนี่ยแหละแต่เนื่องจาก L'Oreal เนี่ยมันจะมี product เนี่ยเป็น70กว่าแบรนด์นะที่ทำตลาดในหลากหลายระดับนะหลากหลายระดับตั้งแต่ระดับล่างจนถึงระดับสูงเลยนะลังโคมก็เป็นส่วนหนึ่งของไอ้เจ้า L'Oreal Paris เนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยท่านอยากจะ ข้อสังเกตอันที่หนึ่งนะ ท่านอ่านดูแล้วท่านคิดว่าปัญหาของ บ้านเราในเรื่องเครื่องสำอางเนี่ยนะก็คือขาดการลงทุนด้าน R&D อะนะไอ้ R&D เนี่ยไม่ว่าจะเป็นต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำทั้ง3อันเนี่ยขาด R&D ที่มีมาตรฐานนะได้รับการยอมรับอันนี้นะคะซึ่งการลงทุนเนี่ยท่านดูพวกบริษัทเหล่านี้นะเขาจะมีไอ้ห้องปฏิบัติการของเขาเนี่ยนะ 4,000 กว่าแลบทั่วโลก เนาะมีนักวิจัยเป็นพันๆคนเลยคือเขาและเขาก็แสดงให้เห็นด้วยนะเวลาเขาโฆษณาเนี่ยเขาแสดงให้เห็นถึงการวิจัยซึ่งไอ้ตัวเนี้ยมันสร้างอะไรล่ะสร้างความเชื่อมั่นไงคำถามก็คือว่า แบรนด์ของเมืองไทยเนี่ยนะท่านเปิดดูท่านก็เห็นว่ามันก็มีนะมันก็เริ่มที่จะมีความสำคัญแต่อาจจะชื่อมันเฉยๆมั้งอย่างศรีจันทร์อะไรอย่างเงี้ยนะคนเขาก็ไปซื้อไอ้ที่มัน อันนี้มันก็เหมือนกันอย่างหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านอยากจะมีข้อสังเกตว่าอันที่หนึ่งเนี่ยเราตั้งใจจริงหรือเปล่าว่าในเชิงนโยบายเนี่ยว่าเราจะพลิกเรื่องนี้เนี่ยขึ้นมาทำให้มันเป็นเรื่องเป็นราว เนาะถ้าเราตั้งใจจริงเนี่ยในส่วนหนึ่งท่านก็คิดนะว่าการสนับสนุนทางด้านงบประมาณของภาครัฐเนี่ย มันจำเป็นที่จะต้องเข้าไปสนับสนุนแต่ถึงยังไงก็ตามนะ ท่านคิดว่ามันจะต้องเป็นส่วนหนึ่งเนี่ยคือภาครัฐก็สนับสนุนได้เท่าที่สนับสนุนนะแต่ท่านต้องไปหา เนี่ยที่ท่านสุวรรณีบอกเปลี่ยนจากไอ้ OEM ไปเป็น ODM และไปเป็น OBM แต่ how to ล่ะ นะสิ่งหนึ่งที่ paper อันนี้ควรจะเพิ่มเติมนะก็คือในเรื่องของข้อเสนอแนะเชิงปฏิบัติ นะเพราะว่าท่านเห็นบ้านเราเต็มไปด้วยนโยบายแต่นโยบายซึ่งไป implement ไม่ได้เนี่ยแล้วไม่รู้จะไป implement ยังไงเนี่ยอันเนี้ยมันก็จะลอยอยู่ในอากาศเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ท่านอยากจะเสนอแนะนะก็คือข้อเสนอแนะเชิงปฏิบัติเนี่ยว่าเราจะเอาไอ้ OEM ไปเป็นไอ้ OBM เนี่ยเราควรจะ คลายล็อกอะไรเราควรจะคลายล็อกอะไรนะอันนี้เป็นประเด็นที่ ท่านอยากจะให้เพิ่มเติมนะคะหรือว่าไม่ต้องเพิ่มเติมในนี้หรอก paper นี้มันสมบูรณ์ดีที่สุดแล้วล่ะแต่ก็ฝากเอาไว้ถ้าเผื่อจะทำต่อไปนะนอกจากนั้นเนี่ยในเนี้ยพูดถึงปัญหาต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำแต่ไม่พูดถึงวิธีการแก้ไข ว่าแล้วจะแก้ยังไงล่ะไอ้ต้นน้ำปลายน้ำไอ้กลางน้ำเนี่ยจะแก้ยังไงการแก้โดยเชิงนโยบายอย่างที่ท่านบอกแล้วมันเป็นแต่กระดาษ นะแต่การแก้ในเชิงปฏิบัติเนี่ยจะแก้ยังไงนะคะแล้วท่านก็คิดว่าการสร้างแบรนด์ royalty การทำให้มันมีลุคที่มัน modern อันนี้คือเครื่องสำอางเพราะคนซื้อเครื่องสำอางคือใครคะผู้หญิงซึ่งหลอกง่ายมากกว่าผู้ชายเยอะแยะ นะเพราะฉะนั้นทำยังไงอ่ะที่จะหลอกลวงให้ ผู้หญิงต่างๆเหล่านี้ นะเพราะอันเนี้ยท่านไอ้ธุรกิจเครื่องสำอางนี่มันเป็นอย่างหนึ่งนะถ้ามันเป็น ยาหมองตาลิงถือลูกท้ออะไรเนี่ยท่านคิดว่าคงขายยากอ่ะนะมันจะต้องมีไอ้ลักษณะ ที่จะดึงดูดนะ เครื่องสำอางเนี่ยในการขายเพราะว่าท่านดูเนี่ยตลาดที่ขายดีที่สุด เครื่องสำอางที่ขายดีที่สุดเนี่ยนะก็คือเครื่องสำอางของฝรั่งนะแต่เครื่องสำอางไทยก็มีดีเมื่อเขาทำ blind test และเรื่อง proof เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเลยอย่าง wine เนี่ย wine testing เนี่ยนะเรานึกว่าไอ้ wine ของฝรั่งเศสเนี่ยมันดีกว่า wine ที่ Napa Valley แต่พอทำ blind testing ปั๊บโอ้ไอ้ wine ของ Napa Valley ได้อันดับหนึ่งซึ่งอันเนี้ยการสื่อสารการสร้างการยอมรับเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากที่สุดเลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่สำคัญเท่ากับไอ้ wisdom ของคนที่เป็น leader ว่าจะเอาไหมเรื่องนี้เพราะถ้าเอาเรื่องนี้เราก็ต้องลงทุนนะคะเพราะนั้นท่านก็ขอชื่นชมนะคะ ทุกท่านเลยที่ได้ทำ paper ฉบับนี้นะออกมาเป็นอย่างดีนะแล้วอย่างหนึ่งอ่ะเราจะเปลี่ยนทัศนคติคนไทยอย่างไรนะคะอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะชื่นชมค่ะขอบคุณค่ะ